โครงงานโรงเรียนดีชายขอบอาสารับผิดชอบสุขอนามัยโรงเรียนบ้านบางไม้แก้วประชาสามัคคีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขตหนึ่ง ที่มาและความสำคัญ พวกเรากลุ่มชายขอบ Volunteer Junior ได้มองเห็นปัญหาที่เกิดขึ้น และมีความต้องการที่จะเห็นเพื่อนๆในโรงเรียน เป็นผู้ที่มีจิตสาธารณะตามอัตลักษณ์อันดีของโรงเรียน อีกทั้งยังเกี่ยวเนื่องไปถึงสุขลักษณะอีกด้วย และเพื่อช่วยกันรักษาโรงอาหารให้มีความสะอาด ปราศจากเชื้อโรค วัตถุประสงค์ของโครงงาน หนึ่ง เพื่อถวายเป็นการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรเมศวรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามินทราธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ และถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า สอง เพื่อเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีให้นักเรียนมีนิสัยรักความสะอาด มีจิตสาธารณะ และ สาม เพื่อให้นักเรียนมีสุขอนามัยที่ดี ลดความเสี่ยงในการรับเชื้อไวรัส หรือเชื้อติดต่อต่างๆ ปัญหาและสาเหตุ นักเรียนไม่ใส่ใจในเรื่องความสะอาดของของใช้ส่วนรวมที่ต้องใช้ร่วมกันภายในโรงเรียน โดยมีจุดสำคัญก็คือโต๊ะอาหารในโรงอาหารที่ต้องใช้ในการรับประทานอาหารของนักเรียน โดยคาดว่ามีสาเหตุมาจากการขาดพฤติกรรมรับผิดชอบต่อส่วนรวม พฤติกรรมการเลียนแบบ และการละเลยเรื่องของสุขอนามัยที่ดี เป้าหมายแบ่งเป็นเป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านบางไม้แก้วประชาสามัคคีจำนวน สามร้อยเจ็ดสิบ คน เป็นแกนนำเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา โรงเรียนดีชายขอบอาสารับผิดชอบสุขอนามัย เป้าหมายเชิงคุณภาพและตัวชี้วัดความสำเร็จ ก็คือนักเรียนร้อยละ เก้าสิบห้า มีจิตสาธารณะในการช่วยกันรักษาความสะอาด พื้นที่ภายในโรงอาหาร และพื้นที่ทำกิจกรรมภายในโรงเรียน มีนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมเพิ่มขึ้น อย่างน้อยร้อยละ เก้าสิบ ของนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษา วิธีวัดความสำเร็จ เราสังเกตพฤติกรรมในการรักษาความสะอาดในโรงอาหาร โดยใช้เครื่องมือแบบสังเกตพฤติกรรมนักเรียน และแบบสอบถามความพึงพอใจในการร่วมกิจกรรมต่างๆ ระยะเวลาและสถานที่ดำเนินงาน ระยะเวลาดำเนินงานเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมระยะเวลาทั้งสิ้นเป็นเวลา สาม เดือน สถานที่ในการดำเนินโครงงาน ก็คือโรงเรียนบ้านบางไม้แก้วประชาสามัคคี และเขตพื้นที่ชุมชนโดยรอบ วิธีการดำเนินงาน คัดเลือกนักเรียน และจัดตั้งผู้รับผิดชอบโครงงานคุณธรรมจำนวน สิบ คน สมาชิกภายในกลุ่ม ประชุมเพื่อช่วยกันมองหาปัญหา หรือสิ่งที่ควรแก้ไขภายในโรงเรียน และพวกเราได้ตั้งชื่อโครงงานคุณธรรม โดยได้ชื่อว่า โรงเรียนดีชายขอบ อาสารับผิดชอบสุขอนามัย และกลุ่มของพวกเราคือ ชายขอบ Volunteer Junior สมาชิกในกลุ่มช่วยกันคิดแนวทางแก้ไขปัญหา โดยการปรึกษาครูที่ปรึกษา ผู้บริหาร พระสงฆ์เพื่อให้คำแนะนำที่ดีแก่พวกเรา วิธีการดำเนินงานขั้นต่อมาก็คือ พวกเราประชุมวางแผนเพื่อเขียนโครงงานนำเสนอโครงงานแก่ครูที่ปรึกษา และเริ่มดำเนินกิจกรรมภายในโครงงาน ประกอบไปด้วยกิจกรรมที่ หนึ่ง กิจกรรมโต๊ะสะอาดทานอาหารปลอดภัย โดยนักเรียนทำความสะอาดโต๊ะอาหารของโรงอาหารช่วงเช้า ตามการแบ่งเขตพื้นที่รับผิดชอบ สอง นักเรียนทำความสะอาดโต๊ะอาหารในโรงอาหารหลังรับประทานอาหารกลางวันเสร็จแล้ว กิจกรรมที่ สอง กิจกรรมถนนสะอาดตลาดน่าเดิน โดยนักเรียนช่วยกันทำความสะอาดพื้นที่ที่ใช้ในการจัดกิจกรรมตลาดนัดสีเขียว ต่อมานักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมและแกนนำนักเรียนดูแลความสะอาดพื้นที่ตลาดนัดสีเขียวหลังจากจบกิจกรรมในแต่ละวัน ทั้งยังมีการรณรงค์กิจกรรม ห้าสอและรักษาความสะอาดเขตพื้นที่บริเวณรอบโรงเรียนที่ใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆอีกด้วย กิจกรรมที่ สาม กิจกรรมจิตอาสาชวนเพื่อนทำดี โดยแกนนำนักเรียนรายงานผลที่ได้ทำความสะอาดในแต่ละเขตพื้นที่ในกิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมที่เห็นได้อย่างเด่นชัด คือ หนึ่ง กิจกรรมโต๊ะสะอาดทานอาหารปลอดภัย โดยมีนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมคอยดูแลความสะอาดโต๊ะอาหารภายในโรงเรียนของแต่ละวัน สอง กิจกรรมสภานักเรียนโรงเรียนบ้านบางไม้แก้วประชาสามัคคีที่ได้คอยช่วยเหลือแกนนำนักเรียนในโครงงาน สนับสนุนการประชุมวางแผน และช่วยดำเนินกิจกรรมในแต่ละกิจกรรมอีกด้วย หลักธรรมที่นำมาใช้ในโครงงาน หนึ่ง หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา เรื่องอิทธิบาทสี่ประกอบด้วย ฉันทะ ความพอใจในงาน วิริยะ ความขยันหมั่นเพียรในงาน จิตตะ ความเอาใจใส่ รับผิดชอบ กับงานที่ทำ วิมังสา การพินิจ พิเคราะห์ และใช้ปัญญาตรวจสอบงาน สอง หลักคุณธรรมอัตลักษณ์ที่สอดคล้องกับโรงเรียน คือเรื่องความมีจิตสาธารณะ สาม พระบรมราโชบาย ด้านการศึกษา ในหลวงรัชกาลที่ สิบ เรื่องมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม และเรื่องการเป็นพลเมืองที่ดี ผลที่เกิดขึ้น หนึ่ง นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้เข้าร่วมกิจกรรมโครงงานโรงเรียนดีชายขอบ อาสารับผิดชอบสุขอนามัย สอง นักเรียนมีทัศนคติต่อเรื่องสุขอนามัยในการรับประทานอาหารมากขึ้น เรียนรู้การรักษาความสะอาดบริเวณที่ใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆ สาม นักเรียนน้อมนำคำสอนตามพระบรมราโชบายของในหลวงมาปฏิบัติ ด้วยความเป็นผู้มีความรู้คู่คุณธรรม เป็นผู้นำมีจิตอาสาเพื่อสังคม สี่ นักเรียนมีนิสัยรักความสะอาด มีจิตอาสา ตั้งใจปฏิบัติงานอย่างรอบคอบ ประพฤติปฏิบัติเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ผู้อื่นอย่างดีเยี่ยม